สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆสุผู้สุคนค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย ขออนุญาตถอดแมสเด้อค่ะ อ่า มื้อนี้มาดามมาสวนค่ะ มาดามมาสวนนะคะ ก็ มื้อนี้เพิ่งสิว่างพี่น้องค่ะ มื้อวานนี้ โอ๊ย เฮ็ดเวียกเฮ็ดบ้าน เฮ็ดเวียกบ้านพี่น้องค่ะ บ่มีเวลา ยากหลาย คนมีครอบครัวก็จั่งซี้ล่ะเนาะพี่น้องค่ะ บ่คือคนที่เพิ่นเป็นสาวโสด เป็นโสด สาวโสดก็ดี ไปสูสีกับผู้ใดก็ได้เนาะพี่น้องค่ะ <laughs> อยากกลับ เว้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อยากกลับย้อนอดีตไปได้ ย้อนอดีตไปได้เป็นผู้สาวคือเก่าเนาะพี่น้องค่ะ เออ มื้อนี้ก็ มาดามอินเดียมานั่งแผ่แว่อยู่ในสวนคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมาเล่าเรื่อง สิมาคุยกับเสียงผู้ใดเฮ็ดอิหยังปอกๆอยู่บ่ ผู้บ่าวบ่ พาไปเบิ่งผู้บ่าวบ่พี่บ่ <laughs> ผู้บ่าว ผู้บ่าวมาเฮ็ดสวน เสียงดังปอกๆ สวนติดกันพี่น้อง พู้นผู้บ่าวอยู่ข้างหลังพู้น บ่ไปถ่ายเพิ่นดอก มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้มาดามมา มาสวน มาเก็บคุณติ้ว มาเก็บผักติ้วค่ะ มาเก็บผักติ้วสิเอาไปกินกับอั่น กับป่น บ่เป็นป่นดอกพี่น้อง อาจสิเฮ็ดซุปหน่อไม้ บ่ซุปหน่อไม้ก็ซุปเห็ด หรือไม่ก็ตำบักหุ่ง เนี่ยเนี่ยสิเอาไปกินกับผักติ้วพี่น้องค่ะ ก็เลยย่างมาเก็บผักติ้วอยู่ในสวน ก็มื้อนี้ก็มาดามว่างเนาะพี่น้องเนาะ ก็นัด ก็เลทกับเพื่อนๆหลายๆคน อ่า เพื่อนๆ <laughs> ที่เพิ่น อ่า อยากฟังมาดามคุย อ่า มาดามเล่านิทานเรื่องต่อไปให้ฟังแหน่ค่ะ เพิ่นก็ว่าเนาะพี่น้องค่ะ บัดนี้มื้อนี้ก็มาดามก็ฮ้องก็สิว่าง ปกติก็ชีวิตประจำวันพี่น้องก็สิเห็นๆอยู่เนาะจ้ะเนาะ ไปทำงานกับสามีแหน่ ทำงานบ้านแหน่ เลี้ยงบักนิกกี้แหน่พี่น้องค่ะ เออ บัดนี้ก็มื้อนี้เราก็ว่าง ก็เลยสิมานั่งคุยกับเพื่อนๆเนาะพี่เนาะ ก็ย่างมาสวนนำพี่น้อง มาเก็บเอาผักติ้ว อันสิไปเฮ็ดแนวกินนำ ก็เลยสินั่งคุยจักคราว เดี๋ยวมันสิแบบว่า ก็สิบ่ได้คุยนังนัดมื้อนั้นแล้วก็มื้อนี้มื้อนี้ก็แล้วก็มื้อนั้นก็บ่ได้นั่งคุยกันจักเทื่อ วันนี้ก็เอาเวลามาเก็บผักติ้วนี่แล้วก็สิคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะ ก็สิคุยในหัวข้อที่ว่า สะใภ้บ้านนอก กับสะใภ้นักเรียนนอก แตกต่างกันอย่างไร ฟังเด้อพี่น้องค่ะ ฟังแล้วมาวิเคราะห์วิจารณญาณ วิจารณญาณกับมาดาม อืม เป็นหยังคือตั้งหัวข้อจั่งซั้น อ่า มาดามบ้านนอก อ่า สะใภ้บ้านนอก สะใภ้บ้านนอกกับสะใภ้นักเรียนนอก มันแตกต่างกันจั่งใดพี่น้องคะ ฟังเด้อมาดามสิเล่าให้ฟัง ชีวิตประสบการณ์ชีวิตจริงของมาดามนะคะ กว่าจะข้าม กว่าจะได้เป็นมาดามก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า เริ่มไปย้อนไปถึงตอนที่ว่ามาดามแต่งงานเนาะพี่น้องคะ อ่า การจัดงาน การจัดงาน อ่า คนอินเดีย เขาจัดพิธีแต่งงานจั่งใด ก็มาดามสิเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ ก็ แต่งงานก็ เอา เอานัก อ่า คน <chuckles> เอาคนบ้านนอกก่อน คือมาดามนี่พี่น้องคะ อ่า จัดงานของมาดามเนี่ย มาดามคนบ้านนอก อ่า จัดงานแต่งงานของคนบ้านนอกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ก็งานแต่งงานของมาดามก็จัดแบบง่ายๆเรียบๆเนาะค่ะเนาะ ก็มีการ อ่า แจกการ์ด แจกการ์ดรับเชิญ อ่า ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง อ่า ของสามีทางด้านสามีล่ะพี่น้องค่ะ ก็สิมีเพื่อนคนไทยนำแหน่ก็บ่หลายดอกพี่น้องเล็กๆน้อยๆก็เพื่อนคนไทยที่สนิทนั่นล่ะค่ะ แต่งงานมาดาม บัดนี้ก็ แต่งงานมาดามนั่นแต่งแบบ อ่า คือว่าจัดงาน อ่า คนอินเดียแต่งงาน อ่า อยู่ในวัดเด้พี่น้องคะ จัดงานแต่งงานในวัดนะคะ คนอินเดีย เพิ่นว่ามันจึงสิขลัง เพิ่นเป็นความเชื่อจั่งซั้นแต่งงานในวัด อ่า ผัวเมียสิได้มี อ่า ชีวิตคู่สิได้ยืดยาว มันเป็นสิริมงคลถ้าแต่งงานในวัด เพิ่นเชื่อจั่งซั้นเด้พี่น้องคะ แต่คนอื่นบ่รู้ แต่ว่าครอบครัวสา อ่า สามี อ่า ครอบครัวมาดามนี่เพิ่นเชื่อจั่งซั้น ก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะ อ่า แต่งงานใน เอาในวัด กินเลี้ยงอิหยังในวัดเรียบร้อยนะคะ อ่า สถานที่จัดงานกันในวัดนี่พี่น้อง เช่าสถานที่เช่าทุกสิ่งทุกอย่างน่ะพี่น้องคะ คือเบ็ดเสร็จ เลย อาหารทุกสิ่งทุกอย่าง เช่าสถานที่ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ เบ็ดเสร็จอยู่ในนั้นเลยพี่น้องคะ อ่า นี่คืองานแต่งงานของมาดามนะคะ กินลงกินเลี้ยงอะไรในนั้นเลย อ่า ก็ ก็จัดงานใหญ่หลายค่ะพี่น้องคะ จัดงานใหญ่สำหรับมาดามนี่คือว่าการจัดงานของคนอินเดียของของมาดามเนาะค่ะเนาะ มาดามบ้านนอก <laughs> ชีวิตแต่งงานของคนบ้านนอก บาดนี้ แต่ว่าของมาดามน่ะบ่มีการกินเลี้ยงนะคะ ไม่มีการกินเลี้ยง อ่า คือว่าจัด จัดวันเดียวให้แล้วในวันนั้นเลยน่ะพี่น้องคะ อ่า ตอนเช้าไปวัด อ่า ตอนเช้าไปวัดทำพิธีเพิ่นก็สิมา มีพระ อ่า คนอินเดียก็มาสั่นระฆังแป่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 งมา อั่น สวดให้เรานั่นล่ะค่ะพี่น้องคะ ก็เบิ่งเบิ่งในอั่น ใน YouTube เอาเนาะพี่น้องคะ อยากเห็นการแต่งงานของ อ่า อินเดียเป็นใด มาดามก็จั่งซั้นล่ะค่ะ แต่ว่าก็มีวิดีโอมี อ่า ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้อยู่ค่ะพี่น้อง ก็ ก็ ก็มีอยู่ บัดนี้ก็ตอนเช้าก็นั่นล่ะค่ะ อ่า อ่า ก็สิมีรถมารับเจ้าสาวจากบ้านไปวัดอิหยังประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า จัดแบบเรียบง่ายว่าซั่นเถาะพี่น้องคะ ก็ไปกินเลี้ยงก็ทำพิธีก็ประมาณเก้าโมง อ่า เริ่มเก้าโมงจนสิบเอ็ดโมงจนเที่ยงประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็หลังจากนั้นเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามก็กินเลี้ยงในวัดอะค่ะ กินเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงรับแขกต้อนรับแขกที่เพิ่นมากิน มา อั่น งานแต่งงานของเราน่ะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นก็หาเอาอั่งเปามาให้ เอามาผูกแขนให้เราประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ก็จัดงาน อ่า อ่า กินเลี้ยงกินหยังแล้วก็บ่ายสองบ่ายสามสี่โมงแลงนี่ก็เป็นว่าถือเสร็จสิ้นพิธีเนาะค่ะเนาะ เสร็จสิ้นพิธีการแต่งงานของมาดามบ้านนอก อืม บัดนี้ก็จัดงานจัดหยังเรียบร้อยแล้วก็แขกก็ทยอยกันกลับ อ่า มาขอบคุณมาเอาอั่งเปามาให้อิหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็คือจบ ก็สามสี่โมงแลงก็แขกทยอยกลับแล้วก็พากันกลับมาบ้าน อืม นี่คือการแต่งงานของมาดามนะคะ โอเค ตัดไป อ่า อ่า การแต่งงานของนักเรียนนอก <chuckles> เป็นหยังจึงว่าเอาผักติ้ววางก่อนเด้อพี่น้องค่ะ ถือไว้โดนแล้วลืม เล่าหลายจนลืมวางผักติ้ว อืม อันนี้ก็ อ่า ตัดมา อั่น งานแต่งงาน ก็หยับมันจักหน่อยพี่น้องร้อนแดด งานแต่งงานของ อ่า นักเรียนนอก นักเรียนนอกก็คือ อ่า น้องสะใภ้ข้อย น้องสะใภ้พ่อใหญ่บ้าน น้องสะใภ้พ่อใหญ่บ้านนะคะ เพิ่นเป็นนักเรียนนอกพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นนักเรียนนอก ข้อยนี่คนบ้านนอก อืม การแต่งงานนักเรียนนอกกับมาดามบ้านนอกมันแตกต่างกันจั่งใด สิเล่าให้ฟังพี่น้อง บัดนี้ ตัดมา อ่า งานแต่งงานของ อ่า อ่า นักเรียนนอก นักเรียนนอกกับน้องสะใภ้ข้อย น้องสะใภ้ข้อยนี่เลาเป็นนักเรียนนอก เลาเป็นคนอินเดียคือกัน เลาเป็นนักเรียนนอก เลาไปเรียนหนังสืออยู่ต่างประเทศกับ กับน้องชาย อ่า พ่อใหญ่บ้านนั่นล่ะค่ะ เพิ่นก็ไปพ้อกันอยู่ในโรงเรียน โรงเรียนน่ะค่ะ ไปเรียนหนังสือด้วยกัน ไปเรียนนักเรียนนอกก็สิรู้เนาะค่ะ ไปเรียน อ่า คือน้อง น้องชายพ่อใหญ่บ้านนี่ พ่อแม่เพิ่นส่งให้ไปเรียน เรียน อั่น เมืองนอก ไปเรียนหนังสือที่เมืองนอกนะคะเนาะ ก็ผู้ลางคนก็สิถามว่าพ่อใหญ่บ้านเลาคือบ่ไป ไปเรียนหนังสือนำกันกับน้องชายเลา ไปค่ะ พ่อใหญ่บ้านข้อยไปอยู่ เลาไปได้เดือนเดียวเลาก็กลับมา <chuckles> เลาเป็นคนเลวเกเร ผู้ใหญ่บ้านข้อย เลาเป็นคนแบบว่า เลาบ่เอา เลาบ่มักการเรียนจั่งซี้นะพี่น้อง เลาก็เลยกลับมา ก็มีแต่น้องเลาเรียน บัดนี้น้องเลาเรียนก็ ก็นั่นล่ะ เขาเรียนแล้ว high school อิหยังจั่งซี้ เขาก็ไปพ้อกันกับผู้สาว น้องสะใภ้นี่ล่ะพี่น้องคะ เขาก็เลยมักกันรักกัน บัดนี้ก็ตัดมาตรงที่ว่างานจัดงานเนาะพี่น้องเนาะ คันเล่าไป อั่น ตรงนั้นมันก็สิยาว เล่าทีละช็อต บัดนี้เล่ามาตอนที่แต่งงานเพิ่น แต่งงานนักเรียนนอก จัดงานอย่างเวอร์วังอลังการพี่น้องคะ อืม เพราะว่าเพิ่นก็ อ่า อยากจัดแบบว่า หยอกรถพี่น้อง ขนาดมื้อนี้วันหยุดยัง รถก็ยังแล่นเรื่อยๆเรื่อยๆเด้อพี่น้องค่ะ อ่า จัดงานของ อ่า นักเรียนนอก จัดอย่างเวอร์วังอลังการเด้อพี่น้องค่ะ น้องสะใภ้เพิ่นเป็นคน อ่า ประเทศสิงคโปร์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เรียนหนังสือจบมานำกันกับน้องชาย อืม ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ บัดนี้ก็จัดงานแต่งงาน <coughs> ไปแต่งงานก็แต่งอยู่วัดคือกันล่ะ แต่ว่าไปแต่งงานอยู่ประเทศ อ่า โอ๊ย หนวกหูรถพี่น้อง อืม อ่า แต่งงานอยู่ประเทศสิงคโปร์พี่น้องค่ะ ไปแต่งงาน อั่น น้องสะใภ้อยู่ประเทศสิงคโปร์ แต่งในวัดคือกันน่ะค่ะ ในวัดสิงคโปร์ บัดนี้ก็ ก็ญาติ ญาติทาง อั่น สามี อั่น ข้อยนี่ล่ะ ญาติทาง อั่น ผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะ ก็บินไป ผู้ลางคนเพิ่นก็บินไป ผู้ลางคนก็ขับรถไปก็แล้วแต่ความสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าน้องชายผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็มีเพื่อนมีฝูงทำงานออฟฟิศ ทำงานที่เรียนหนังสือเรียนนั่นนำ มานำกันก็ ก็ ก็บินไปก็ อืม ไปแต่งงานเพิ่นก็เช่า เอ่อ ขับรถกันไปก็มี เพราะว่ามาเลเซียกับสิงคโปร์มันก็บ่ไกลกันปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็เพื่อนที่รักกันจริงๆ บางคนเพิ่นก็บินไป บางคนเพิ่นก็ขับรถไปก็แล้วแต่บางคนสะดวก ก็ไปงานร่วมงานแต่งงานนี่ล่ะค่ะ แต่งงานน้องสะใภ้อยู่ประเทศสิงคโปร์นี่ล่ะค่ะ แต่ว่ามาดามบ่ได้ไป เพราะว่าช่วงนั้น อ่า อ่า มาดามยังบ่ทัน ทัน ทันได้รู้จักกันกับ อืม บ่ทันได้แต่งงานกับผู้ใหญ่บ้าน คือว่าแค่เป็นคู่รักกันเฉยๆ อันนี้คือว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ก็ ก็ไปแต่งงานกันอยู่ประเทศสิงคโปร์ อ่า ก็ ก็จัดงานคือมาดามนี่ล่ะค่ะ กินเลี้ยงกินหยังอยู่ในวงในวัดอิหยังกันจั่งซั้นจั่งซี้นั่นล่ะค่ะ บัดนี้ อ่า ตัดมา ตัดมาคือว่าแต่งงานจบสิ้น สิ้นสุดกันใน ใน ในสิงคโปร์แล้วก็ โอเค ผ่านมาอาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์ ก็มากินเลี้ยง กินเลี้ยงที่ประเทศมาเลเซีย บ้านผู้ใหญ่บ้าน คือว่าน้องชายเพิ่นแต่งงานแล้วก็ต้องมากินเลี้ยงที่ประเทศ อ่า มา มาดินเนอร์ แต่ว่าของมาดามบ่มีดินเนอร์ค่ะ เพราะว่ามาดามแบบว่า เป็นคนบ้านนอกบ่ค่อยมีหน้ามีตา อืม แต่ว่าของ อั่น น้องสะใภ้นักเรียนนอกนี่เพิ่นเป็นคนมีหน้ามีตาเรียนสูงแหน่ แล้วเพิ่นก็เรียนจบมาแต่เมืองนอกจั่งซี้เพิ่นก็ต้องเฮ็ดให้สมฐานะจั่งซี้นะพี่น้องคะ บัดนี้พอจบ อ่า แต่งงานแล้วก็มา อ่า จัดงานดินเนอร์ที่ ที่ประเทศอินเดีย เอ๊ย ประ ประเทศมาเลเซีย บ้าน บ้านผู้ใหญ่บ้านนี่ล่ะค่ะ ก็เขาก็ญาติ เหล่าญาติพี่น้อง แล้วก็เหล่าเพื่อนเหล่าฝูง เหล่าเพื่อนเรียนหนังสือมาด้วยกันอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ก็มา จัดงานอยู่บ้าน อยู่บ้านนี่ล่ะ อยู่มาเลนี่ล่ะ อยู่มาเลเซียนี่ล่ะ โอ้ พี่น้องจัดงานอย่างเว่อร์วังอลังการนะคะ แต่ว่าก็สมฐานะเพิ่นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เพิ่นก็เช่าโรงแรม ฟังเด้อค่ะเด้อ ฟังนะคะ การแต่งงานของนักเรียนนอก กิน กินเลี้ยง อ่า แต่งงานแล้วอยู่สิงคโปร์แล้ว มากินเลี้ยงอยู่มาเลเซีย เพิ่นก็ไปเช่าโรงแรมพี่น้องค่ะ เช่าโรงแรม เช่าสถานที่ คลับ คลับแปลว่า อ่า เป็นสถานที่ให้คน อ่า เช่าแต่งงานอิหยังจั่งซี้น่ะพี่น้อง ก็เช่าสถานที่แล้วก็มีการ อ่า ดินเนอร์ กินเลี้ยงดินเนอร์เนาะพี่น้องเนาะ อ่า บัดนี้ก็ อ่า ช่วงที่มากินเลี้ยงนี่ก็ รู้สึกว่ามาดาม มาดามก็มาเดะค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามาในฐานะที่ว่าเป็น อ่า เพื่อนผู้ใหญ่บ้าน เพื่อน เพื่อนช่วงนั้นแนะนำกันที่ว่าเป็นเพื่อนนักเรียน เพื่อนร่วมงานอิหยังจั่งซี้นะพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าเป็นคู่รัก ตอนนั้นยังบ่ทันได้เปิดเผย เพราะว่าน้องชายเพิ่นแต่งงานก่อน อันนี้คือเว้าให้ ให้ ให้ฟัง อ่า ข้อแตกต่างระหว่าง อ่า แต่งงาน อั่น มาดามบ้านนอกกับแต่งงานนักเรียนนอกมันแตกต่างกันจั่งใด เพราะว่าข้อยกับผู้ใหญ่บ้านแต่งงานทีหลังเดะค่ะพี่น้องค่ะ ให้น้องชายเพิ่นแต่งก่อน อืม ให้นักเรียนนอกแต่งก่อน อืม บัดนี้ก็จัดสถานที่แต่งงานกันล่ะพี่น้องค่ะ อ่า โรงแรม อ่า หรูหรูน่ะพี่น้อง โรงแรมห้าดาว ก็จัดงานกันมากินดินเนอร์หยังจั่งซี้ล่ะ ข้อยก็มานำ ข้อยก็มา แต่ว่าตอนนั้นบ่ได้มากับผู้ใหญ่บ้านเดะค่ะ มากับเพื่อน ก็สิมีเพื่อนคนฟิลิปปินส์ คนฟิลิปปินส์ที่เป็นเพื่อนมาดามเนาะค่ะเนาะ เป็นเพื่อนข้อย ก็เพิ่นก็มาเป็นเพื่อนมา มากันสองคนเพิ่นก็ขับรถขับหยังพาข้อยมา มางานแต่ง แต่ว่าช่วงนั้นแบบว่าทำเป็นบ่รู้บ่ชี้กับผู้ใหญ่บ้าน แบบว่าเป็นแบบว่า อ่า ยังบ่เปิดเผยจั่งซี้นะพี่น้อง เพราะว่าคันเปิดเผยแม่ย่าตอนนั้นเลาสิรับบ่ได้ อืม ก็เลยแบบว่าให้ผ่านแต่งงานน้องชายไปซะก่อน อ่า ที่พี่น้องตัดมา อ่า งานแต่งงานก่อน มันสิยืดยาวเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจึงเล่าทีละช็อต ก็มาดินเนอร์ มาดินเนอร์ข้อยก็มากับเพื่อนฟิลิปปินส์เนาะค่ะเนาะ ก็เห็นผู้ใหญ่บ้านเลาก็เดินต้อนรับแขก อ่า กับแม่ย่า อ่า ต้อนรับแขกน้องชายเพิ่นแหน่อิหยังจั่งซี้ อ่า แล้วก็ญาติเพื่อนฝูงเพิ่นมาจากสิงคโปร์ มา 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 อั่น มากินดินเนอร์แหละค่ะพี่น้องคะ ผู้ใหญ่บ้านเลาก็ไปต้อนรับอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้ <laughs> เออ ข้อยอยากเล่า อยากหัว อยากเล่าให้พี่ พี่น้องฟังตอนเพิ่นรับแขกใหม่ใหม่ต้อนรับแขก ข้อยก็ทำเป็นแกล้งเลาเนาะพี่น้องคะ ข้อยก็ย่างไปสุยลาว <laughs> เอาโอเค พี่น้องเรื่องเรื่องนี้จึงสิจึงเล่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะตอนเกิดมายังไปสู่ลาวเดี๋ยวจึงเล่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัดมาเรื่องดินเนอร์ก่อนก็เพิ่นก็มาอั่นรับแขกรับหยังล่ะบาดนี้ซุมก็เจ้าสาวพอบินจากมาจากสิงคโปร์เจ้าสาวก็ไปอยู่ในโรงแรมเพราะว่ามันสิมีการแห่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 อ่าเจ้าสาวมาอ่าดินนงดินเนอร์พี่น้องก็คือสิเห็นใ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 นวิดีโอหรือหลายๆคลิปที่เขาเจ้าแต่งงานเนาะพี่น้องเขาก็สิมีอ่าไปรับเจ้าสาวมาก็สิมีอ่าแห่อ่าต้อนรับเจ้าสาวมาจากโรงแรมจากโรงแรมที่พักแล้วก็มางานในงานเลี้ยงก็สิมีดนตรีมีดีเจมีนักร้องมีอ่าการละเล่นหลายๆอย่างมีแดนเซอร์มาร่วมในงงในงานอั่นแห่เจ้าสาวมามาจั่งซี้เนาะพี่น้องเจ้าบ่าวก็สิมาอ่าแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาในงานโอ้พี่น้องเวิ้งว้างอลังการอืมขบวนรถขบวนรถเอารถเบนซ์ไปรับเจ้าสาวนะคะรถเบนซ์เจ้าสาวจากโรงแรมอืมจากโรงแรมจนว่ามาฮอดอ่าอ่างานอ่าหน้างานก็สิมีอ่าพวกอ่าเพื่อนๆเจ้าสาวเพื่อนๆเจ้าบ่าวประตูซุ้มเนาะพี่น้องประตูซุ้มเข้าอ่างานแต่งงานน่ะก็สิมีเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวมารับมาต้อนรับก็สิมีแห่ไปบางรู้สึกว่าสิมีคลิปหนึ่งมาดามเคยเฮ็ดเคยไปถ่ายพิธีแต่งงานของของของคนอินเดียก็สิมีคลิปหนึ่งนะคะอ่าถ้าเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพิ่งสิเข้ามาก็ย้อนไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าบ่แม่นอั่นคลิปของอั่นน้องพยาบาลแต่งงานเป็นคลิปการแต่งงานของคนอินเดียนี่ล่ะค่ะก็สิเป็นสไตล์นั้นล่ะค่ะก็สิมีอ่าคนถือดอกไม้เด็กเล็กเด็กน้อยแล้วก็สิมีอ่านางงาม dancing อั่นแห่อ่าแห่เจ้าบ่าวเจ้าสาวมาอืมก็สิเป็นขบวนการขบวนแบบนั้นล่ะพี่น้องอืมแต่ว่าของเพิ่นน่ะบ่ได้บ่ของอันน้องพยาบาลนี่บ่บ่ได้ถ่ายเพราะว่าช่วงนั้นก็ยังยังบ่ได้ไอ้อ่าเปิดเผยอะไรคือมาเล่าให้ฟังย้อนหลังให้ฟังเนาะค่ะเนาะก็ไปรับเจ้าสาวมาจากโรงแรมก็สิมีขบวนแล้วก็สิมีการละเล่นอิหยังจั่งซี้จั่งซั้นจั่งซี้แล้วก็สิมีการกินข้าวอิหยังจั่งซั้นจั่งซี้อ่าต้อนรับก็สิมีคู่บ่าวสาวก็สิมีไปตัดเค้กตัดอิหยังเปิดแชมเปญอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้องคู่บ่าวสาวอ่าขอบคุณแขกอิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแต่งชุดสวยๆใส่ชุดอ่าดินเนอร์อิหยังจั่งซี้ล่ะก็ก็นี่คือว่ามาดามเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะว่าเออการแต่งงานของมาดามกับอั่นมาดามบ้านนอกกับนักเรียนนอกมันแตกต่างกันจั่งใดแตกต่างกันจั่งซี้ล่ะค่ะคือคือมาดามเล่าให้ฟังของมาดามนี่บ่มีดินเนอร์เนาะค่ะเนาะแบบว่าเป็นเป็นการแต่งงานที่เรียบง่ายอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะเพราะว่าอิหยังพี่น้องแต่งไปมันก็สิ้นเปลืองจัดงานมันก็สิ้นเปลืองเว้าง่ายๆซะพี่น้องคะเพราะว่า <laughs> มาดามเป็นคนแบบว่าบ่ค่อยมีหน้ามีตาในในในนี่ก็เพียงแต่ว่ามาเป็นลูกสะใภ้เพิ่นเป็นคนบ้านนอก เป็นคนบ้านนอกแบบว่าบ่ต้องแต่งให้มันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ จั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้องคะก็ก็เว้ากับผู้ใหญ่บ้านว่า เพราะว่าเราก็ เป็นคนแบบว่าเว้าง่ายๆตอนนั้นยังยังยังผู้ใหญ่บ้านเลาก็เพิ่งสิเริ่มสตาร์ตแต่เอ่อเฮ็ดงานใหม่ใหม่แล้วก็การเงินการอิหยังก็ยังบ่บ่บ่ค่อยคล่องเว้าง่ายๆซะพี่น้องคะเออก็บ่อยากให้เสียเงินไปโดยปริยายแบบนั้นบัดนี้ก็มาแต่งงานแต่งงานของน้องชายเพิ่นนี่นักเรียนนอกนี่ก็ต้องเฮ็ดหรูแหน่จักหน่อยเพราะว่าเพิ่นเรียนจบมาเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานดีเว้าง่ายๆซะซะพี่น้องเพิ่นก็ได้เฮ็ดงานแบบว่า เป็นผู้บริหารอ่าน้องผู้ใหญ่บ้านเป็นผู้ริหะบริหารก็อ่าเป็นผู้บริหารอ่ามีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็น้องสะใภ้เพิ่นก็เรียนจบเมืองนอกมานำกันก็มีหน้าที่การงานที่ดี ต่างคนก็ต่างแบบว่าเรียนจบมาก็ได้รับอืมเฮ็ดงานในนั้นนะ <coughs> บ่งานด้านแบบว่าเป็นหน้าที่การงานที่ดี จบสูงมาเงินเดือนก็ดีอิหยังประมาณนี้นะพี่น้องเพิ่นก็เรื่องการเงินเพิ่นก็สะดวกสบายจั่งซี้นะค่ะเพิ่นก็บ่คืออ่ามาดามก็ก็เลยสิมาเล่าให้ฟังว่านี่ล่ะการแต่งงานของมาดามบ้านนอกกับนักเรียนนอกมันแตกต่างกันจั่งใดแตกต่างค่ะ เพราะว่าของเพิ่นน่ะเฮ็ดอ่ากินแต่งงานแล้วก็มีการกินเลี้ยง <coughs> เลิศหรูเวอร์วังอลังการก็สมฐานะเพิ่นนั่นล่ะค่ะพี่น้องคะสมฐานะเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเรียนสูงเนาะอืมมาดามก็เป็นคนบ้านนอก ก็เลยมาสิมาเล่าให้เพื่อนๆฟังมาแชร์ประสบการณ์ชีวิตจริงให้เพื่อนๆฟังเนาะค่ะเนาะว่านี่ล่ะชีวิตการแต่งงานของมาดามอ่าเป็นจั่งใดกับอืมมาดามบ้านนอกกับนักเรียนนอกมันแตกต่างจั่งใดแตกต่างคือว่าของเพิ่นนี่มีอ่าจัดงานอย่างใหญ่หรูแต่งงานแล้วเพิ่นก็มีการมากินเลี้ยงอืมจัดงานดินเนอร์ gala dinner <laughs> ก็ว่าได้พี่น้องแต่มาดามบ่มีค่ะอ่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างกันนะคะ แต่ก็บ่ต้องการตรงนั้นหรอกค่ะพี่น้องค่ะบ่ต้องการตรงว่าให้มันเสียเงินโดยเปล่าประโยชน์ โอเคพี่น้องค่ะก็เล่ามายืดยาวแล้วอืมก็จั่งใดก็พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มาดามสิไปเฮ็ดตำบักหุ่งตำบักหุ่งกินกับผักติ้วค่ะเพื่อนๆอยากกินเดี๋ยวมาดามก็สิโชว์ให้เพื่อนๆได้เบิ่งนำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะเล่าให้เพื่อนๆฟังพอได้อ่าแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆจากชีวิตจริงของมาดามเนาะค่ะเนาะก็สิมีเรื่องมาเล่าให้อ่าคลิปหน้าว่าจั่งใดมาดามไปสุยผู้ใหญ่บ้านไปแกล้งเลาจั่งใดแหน่เออตอนแต่งงานอืมเดี๋ยวมาดามสิเล่าให้ฟังเนาะค่ะเนาะอ่าคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณเพื่อนๆซุผู้ซุคนเด้อจ้าที่มาให้กำลังใจมาดามนะคะอ่าขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกนะคะ ที่ให้กำลังใจมาดามสิได้มาดามก็ไปเยี่ยมช้าก็อย่าว่ากันเนาะค่ะเนาะไปเยี่ยมช้าแหน่ก็อย่าว่ามาดามเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามาดามก็มีงานหลายก็สิพยายามอ่าไปเยี่ยมเพื่อนๆซุผู้ซุคนนั่นล่ะจ้ะโอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ